อันแรกเลยครับเป้าหมายนะครับ ข้อที่ 1 เลยสำคัญที่สุดว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจทำธุรกิจ Nu Skin หรือว่า why I join นะครับ ซึ่งอยากจะบอกนะครับว่า ผมอยากทุกคนมี workbook คือเล่มนี้นะครับ จะเป็นสมุดที่ในทีมงานของเราเองเนี่ยใช้ร่วมกันนะครับ ก็จะทำเหมือนกันนะครับ เราจะเขียนครับว่าวันนี้เป้าหมายของคุณเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำ Dream Map นะครับ อาจจะมีแผ่นรูปภาพความฝันของเราเองเนี่ยนะครับ แปะในแผ่นกระดาษแล้วก็มองเห็นมันทุกวันนะครับที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นนะอันนี้คือจุดที่สำคัญมากๆว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจทำธุรกิจ Nu Skin ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ วิธีการจะตามมาครับนะครับ เป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับแผนที่นำทางชีวิตของเรานะครับ ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าเป้าหมายมีความสำคัญมากๆนะครับเขาทำวิจัยเลยนะครับว่าคนส่วนใหญ่ที่เขียนเป้าหมายชีวิตเนี่ยมีเพียงแค่ 5% เท่านั้น นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ กลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับ ที่ไม่ได้เขียนอีก 95% เพราะถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เราจะอยากอยู่ในคนกลุ่ม 5% นั่นคือคนที่เขียนเป้าหมายชีวิตครับนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะให้เวลากันนะครับ 2 นาทีนะครับ ในการหยิบสมุด workbook ขึ้นมานะครับ แล้วก็เขียน why I join นะครับ อยากให้ทุกคนเปิด workbook ไปหน้านี้นะครับ ก็จะมีนะครับให้ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วเขียนเหตุผลว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจทำธุรกิจ Nu Skin นะครับ ก็ให้เวลา 2 นาทีครับ เชิญเลยครับ นะครับ ก็หลังจากที่คุณได้ เขียน Why I Join ไปแล้วว่าเหตุผลที่คุณตัดสินใจทำธุรกิจ Nu Skin เพราะอะไร อย่างวันที่ผมเริ่มทำธุรกิจ Nu Skin เนี่ยเพราะผมอยากจะมีรายได้อย่างน้อยเกินเดือนละ 100,000 บาทครับ เพราะว่าอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่อยากดูแลครอบครัวนะครับ ก่อนอายุ 30 เนี่ยจะต้องมีรายได้เกินเดือนละ 100,000 บาทให้ได้นะครับ เมื่อเรามีเหตุผลที่ชัดเจนตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาดูroadmap ครับ หรือเส้นทางหรือแผนที่ครับในการทำธุรกิจ Nu Skin ว่า step ในการทำขั้นตอนในการทำมีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกครับก็คือการที่เราต้องรีบขึ้นตำแหน่ง BR นะครับ BR หรือว่าผู้บริหารให้เร็วที่สุดนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า Executive นะครับ ตอนนี้จะเป็น BR Brand Representative นะครับ นี่คือขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ครับ คือการที่เราต้องรีบขึ้นตำแหน่งเขาเรียก EBP Executive Brand Partner หรือว่า Ruby นะครับ ซึ่งตำแหน่งที่2เนี่ย Ruby เนี่ยหรือ EBP เนี่ยจะมีรายได้เฉลี่ยเดือนละอย่างน้อย 100,000 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็step ที่ 3 ครับ คือการที่เราขึ้นสู่ Blue Diamond Blue Diamond หรือว่า EBD Executive Brand Director นะครับ ก็รายได้ก็จะเป็นหลักล้านนะครับ และก็ตำแหน่งสูงสุดก็คือ Team Elite นะครับ หรือว่า Presidential Director นะครับ นี่คือเส้นทางครับในการที่เราจะเดินไป แล้วมาดูครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราตั้งเป้าหมายเป็น ยอดเงินนะครับ ว่ารายได้ที่เราอยากได้คือเท่าไหร่ หลายๆคนตั้งเป้าว่าฉันอยากจะมีรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือน อยากให้ดูแถบสีแดงครับนะครับ ก็คือการที่เราเป็นตำแหน่ง Executive Brand Partner EBP นะครับ หรือว่าสมัยก่อนเรียกว่า Ruby นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ ทีนี้คำถามก็คือ การจะเป็น Ruby ทำยังไงนะครับ ผมก็ให้ดูง่ายๆเลย ถ้าวันนี้ทุกคนสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บนะครับ เป้าหมายเราก็คือนะครับ วันนี้เราสมัครสมาชิกเราได้ส่วนลด 30% เราเริ่มแนะนำเพื่อนบริษัทจะจ่ายโบนัสให้ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ย การที่เราเป็นBA นะครับ หรือว่าผู้แทนจำหน่ายเนี่ย เราจะได้รายได้จากแค่คนที่เราแนะนำเองติดตัวแค่ชั้นที่ 1 แค่นั้นเองนะครับ ชั้นที่ 2 3 4 ไม่ได้ครับ หมายความว่าเราต้องรีบก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารหรือว่า BR ครับ BR จะมีรายได้หลักหมื่นถึงเกือบเกือบแสน เพราะบริษัทจะจ่ายคอมมิชชั่น 5-40% นะครับ นี่คือขั้นตอนที่ 1 ครับใน roadmap หลังจากนั้นปุ๊บเราขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำนะครับ การที่เราจะมีรายได้หลักแสนได้คือการที่เราเป็น Ruby หรือว่า EBP หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยเราช่วยเหลือเพื่อนเรา 4 คนครับนะครับให้ขึ้น BR เหมือนเรา เราจะมีรายได้ 6 หลักหรือว่า 100,000 บาทต่อเดือน เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราก็คือทำยังไงที่เราจะมีคนในทีมเราอย่างน้อยๆ 4 คนติดตัวนะครับ ทีนี้พื้นฐานในการทำก็คือตัวเราเองครับเขาเรียกมีบวก4 LOI นะครับ มีบวก4 LOI คืออะไร คือการที่เราชวนเพื่อนเข้ามาทำธุรกิจ เขาเรียกว่า LOI ครับ LOI คือคนที่มียอดคะแนนกลุ่มเนี่ยครบ 1,000 คะแนนนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ตัวเราเองนะครับ เราสามารถสปอนเซอร์หรือว่าชวนเพื่อน 4 คนครับ เข้ามาทำธุรกิจนูสกิน 4 คนนี้นะครับ วันหนึ่งเขาจะกลายมาเป็น BR ได้นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะมี 4 คนทำธุรกิจได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะต้องออกไปนำเสนอโอกาสทางธุรกิจครับนะครับ ใน Workbook เนี่ยจะมีหน้านี้ครับ นำเสนอธุรกิจ 100 ครั้งนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรานำเสนอธุรกิจนะครับ ชวนเพื่อนอาจจะเปิดด้วยสินค้าก่อนนะครับ หรือจะเปิดด้วยธุรกิจชวนเขามีรายได้นะครับ present โอกาสทางธุรกิจเสร็จปุ๊บอย่าลืมนะครับ ใส่ชื่อใส่วันที่นะครับ ในช่องตรงนี้ลงไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆครับ recruit คนเป็น1คนนะครับ ชวนคนทำธุรกิจคนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 ไปเรื่อยๆ เขาทำการวิจัยเลยนะครับว่าถ้าเราสามารถนำเสนอได้ 100 การนำเสนอ เราจะกลายไปเป็น EBP หรือว่า Ruby อย่างแน่นอน เพื่อจะมีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือน นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เราอยากมีรายได้ 100,000 บาท นำเสนอให้ได้ 100 ครั้งครับนะครับ100 ครั้ง เราจะมีโอกาสมีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อเดือนนะครับ ทีนี้ ผมอยากให้ทุกคนเขียนแผนงานในเดือนนี้ครับใน workbook ของเราเองนะครับ หน้านี้นะครับ เราจะให้เวลา 3 นาทีนะครับ หน้านี้ก็คือ สอนอะไรบ้างนะครับ ในจะมีช่องนะครับให้ใส่นะครับรายชื่อ ถ้าเราวันนี้เรามีลูกทีมแล้วให้ใส่รายชื่อลูกทีมของเราไป คนไหนที่เขายื่นเข้ามาทำธุรกิจแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแผนงานรายเดือนนะครับ เราจะใส่นะครับรายเดือนก็คือใส่ชื่อเดือนไปนะครับ GV คือยอดกลุ่มที่เราต้องการในเดือนนี้ หลายๆคนอยากจะเป็น BR หมายความว่าเราต้องปิด 6,000 คะแนนให้เร็วที่สุดนะครับ เดือนนี้เราจะตั้งเป้า 1,000 คะแนนนะครับ บางคนตั้งเป้า 2,000 คะแนนนะครับ แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเขียนแล้วว่า 1,000 คะแนนจะมาจากไหนบ้าง สมมุติเราชวนคนทำธุรกิจ 1 คน เราได้ 1,000 คะแนนแล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้จะเป็นตารางนะครับ การประชุมรายเดือนนะครับ เราก็จะมีประชุมโอกาสทางธุรกิจนะครับทุกวันพุธนะครับ ตอนเย็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ ที่จามจุรีสแควร์นะครับ แล้วก็เสาร์ที่ 3 ของเดือนก็จะมีงาน Fly In นะครับ อันนี้จะเป็นตารางประชุมรายเดือนที่เราใส่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะแยกให้เป็นรายสัปดาห์เลยนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เพราะเนื่องจากนูสกินตอนนี้จ่ายค่าคอมมิชชั่นรายสัปดาห์ เขาก็นะครับทุก 7 วันเนี่ยวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะครับที่เริ่มต้นในแต่ละเดือนเนี่ยเรา recruit ใครบ้างนะครับ วันที่ 1 ชวนคนกี่คนแล้วนะครับ นัดหมายได้กี่คนนะครับนำเสนอกี่คนในแต่ละวันใส่ลงไปเลยครับนะครับพอครบ 7 วันเนี่ยเราจะรู้เลยครับว่าเฮ้ยโอเค อาทิตย์ที่ 1โอ้เราได้ยอดมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าจำนวนคนที่เราออกไปนำเสนอเนี่ยมีผลต่อยอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนวางแผนนะครับ ว่าเดือนนี้เราต้องการยอดขายเท่าไหร่ เราต้องการมีคนทำธุรกิจกี่คนนะครับ ใส่ในหน้านี้ลงไปเลยนะครับ นี่คือหัวข้อที่1นะครับ เป้าหมาย